สวัสดีครับ นี่ผมมาอยู่ที่เกาะผีนะ ข้ามมาจากเกาะหมากนู่นนะ ก็ตอนแรกกะว่าจะ snorkeling แล้วเข้ามาที่เกาะง่ายๆฮะ แต่ไม่ได้รู้เลยว่ามีหอยเม่น บนพื้นเนี่ยดำๆเนี่ยใช่หมดเลย ใช่หมดเลยฮะ ทั้งเกาะ ผมเลยต้องอ้อมไปนู่นนะแต่อ้อมไปแล้วก็ยังเจอแต่ก็ยังมีซอกเล็ก ๆ ให้ผมขึ้นตรงโน้นได้ เยอะมากจริงบางตัวเข็มยาวเป็นคืบ เนี่ยจ้องหน้าผมใหญ่เลยทีนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับผมจะพาให้ดูกันว่าเป็นยังไง นี่ก็ดูดิเห็นไหมมีสองตานี่จ้องกันหมดเลยโอ้โหทหารชัด เป็นทหารเข้าความสมบูรณ์นะครับ เฝ้าความสมบูรณ์ ล้มใส่ได้รู้เรื่องเลยนะจ้องเลยจ้องตามเลย ตอนอยู่ในน้ำนี่เดินเข้าหาผมเลยฮะ ลองดูนะ เยอะมากจริงไม่แค่ตัวเล็กๆนะฮะ ถ้าลึกๆก็จะยิ่งตัวใหญ่กว่านี้อีก เราสังเกตเลย ดำๆนี่ใช่หมดเลย เยอะแบบเยอะมหาศาล แต่ว่าแถวนี้อาหารการกินเขาสมบูรณ์ครับเลยมีเขาอยู่ อ่ะมาก็ หลีกเลี่ยงอย่าไปทำร้ายเขา กินได้ไหมก็น่าจะกินได้อยู่ ก็เอาแต่พอเหมาะหอมปากหอมคอ อย่ามาทำลายระบบนิเวศกันมาเที่ยวครับ มาสนุกสนุก โอเค มาให้ดูกันเท่านี้แหละ สวัสดีครับ